สวัสดีครับทุกท่านเลขที่ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ ถ้าใครตาพร่ามัว ขับรถกลางค่ำกลางคืนมองไม่เห็นนะครับ และเป็นความดันสูงด้วยนะครับ ฟังผมเลยครับ ในคลิปนี้มีคำตอบแก้ปัญหาได้เลยครับ และนี่คือสมุนไพรใกล้ตัวที่เราหาได้ง่ายๆ แก้อาการตาพร่ามัว ขับรถกลางค่ำกลางคืนมองไม่เห็นนะครับ และถ้าใครเป็นความดันสูงก็กินได้ครับสำหรับสมุนไพร2ตัวนี้นะครับ ถ้าเรากินอยู่เป็นประจำนะครับ เรากินเพียงไม่กี่มื้อหรือไม่กี่วันนะครับ อาการตาพร่ามัวจะกลับมาดีขึ้น และถ้าใครเป็นความดันสูงนะครับ จะดีมาก กิน2ตัวนี้เพียงไม่กี่วันครับ ความดันสูงจะลดลงเลยครับ เราจะเตรียมภาชนะและใช้ใบหม่อนหรือใบมัมเบอรี่นะครับ ถ้าเป็นใบเล็กๆแบบนี้เราจะใช้ประมาณ10ใบนะครับ ในการใช้ใบหม่อนหรือใบมัมเบอรี่นะครับ เราจะต้องใช้ใบกลางอ่อนหรือว่าใบกลางแก่นะครับ ส่วนยอดเราจะไม่ใช้นะครับ และเราจะต้องนำไปล้างให้สะอาดก่อนที่เราจะนำมาต้มนะครับ แล้วเราเติมน้ำเปล่าประมาณ1แก้วหรือ200ซีซีนะครับ เราจะทำทุกวันนะครับ เราจะไม่ต้มทิ้งไว้นะครับ นี่ไงครับ ตอนนี้เดือดแล้วน้ำต้มใบหม่อน เอาละครับ ตอนนี้เราได้น้ำใบหม่อนต้มแล้วครับ เดี๋ยวผมจะตักให้ดู นี่เลยครับ น้ำสีเขียวเขียวหรือสีเหลืองๆอ่อนแบบนี้ครับ มีประโยชน์ต่อเรานะครับ และถ้าใครนะครับ นี่เลยครับ ถ้าใครเป็นความดันสูงนะครับ เรากินเพียงไม่กี่มื้อนะครับ หรือไม่กี่วันนะครับ เราก็จะหายได้ เรากินนะครับ หลังอาหารเช้านะครับ ประมาณแค่นี้ก็พอนะครับ ครึ่งแก้วหรือ100ซีซีก็พอนะครับ ต่อ1วันนะครับ นี่ครับ เราอย่าไปกินมากนะครับ เดี๋ยวความดันจะลดลงไปมากนะครับ เรากินแค่เพียงครึ่งแก้วต่อ1วัน หลังอาหารเช้าก็พอครับ นะนี่ครับสำหรับน้ำใบหม่อนต้มนะครับ มีประโยชน์ขั้นตอนแรกนะครับ ผมจะบอกก่อนนะครับว่าแก้ความดันสูงได้ดีมาก แต่ถ้าความดันสูงเราลดลงแล้วนะครับ เราควรหยุดกินครับ เรากินแค่ประมาณ 4-5 มื้อนะครับ หรือ 4-5 วัน ความดันสูงเราก็จะลดเป็นปกติเลยครับ นี่ครับ และเมื่อความดันสูงเราลดลงแล้ว เราควรหยุดกินนะครับ และในการแก้อาการตาพร่ามัวนะครับ เราขับรถกลางค่ำกลางคืนมองไม่เห็นทางนะครับ เราจะมีวิธีการแก้ปัญหาด้วยน้ำใบหม่อนต้มแบบนี้ได้อย่างไรนะครับ ผมมีตัวช่วยนะครับ คือตัวนี้นะครับ นี่ครับมะนาวนะครับ เราจะใช้มะนาวแค่เพียงครึ่งซี่นะครับ บีบลงไปรวมกับน้ำใบหม่อนต้มเลยครับ นี่ครับน้ำก็จะออกสีขาวๆแบบนี้ครับ และผมได้รับประทานอยู่เป็นประจำเลยครับนี่ครับ ช่วยอาการตาพร่ามัวขับรถกลางค่ำกลางคืนมองเห็นทางดีเลยครับนี่ครับน้ำจากสีเขียวนะครับอ่อนๆหรือสีเหลืองนะครับตอนนี้กลายเป็นสีขาวแล้วเพราะว่าเราใส่มะนาวลงไปครึ่งซีกนะครับและวิธีการรับประทานเราจะรับประทานตอนไหนครับเราจะรับประทานหลังอาหารเย็นหรือว่าก่อนนอนนะครับประมาณครึ่งแก้วเช่นเดียวกันกับอาการนะครับแก้อาการ ความดันสูงนะครับนี่ครับเราจะรับประทานเพียงครึ่งแก้วนะครับตอนช่วงเย็นหลังอาหารเย็นหรือก่อนนอนนะครับนี่ครับ นะประมาณครึ่งแก้วหรือ100 ซีซีเท่านั้นครับและคลิปนี้นะครับถ้าท่านใดมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับและคลิปนี้ผมว่าท่านจะได้รับประโยชน์นะครับจากการใช้ใบหม่อนต้มนะครับและมะนาวแก้อาการนะครับความดันสูงถ้าใครเป็นความดันสูงนะครับลองต้มใบหม่อนนะครับและกินน้ำอยู่เป็นประจำตอนช่วงเช้านะครับหลังอาหารเช้าประมาณครึ่งแก้วนะครับหรือ100 ซีซีกินประมาณ 4-5 มื้อหรือ 4-5 วันนะครับเราก็จะอาการดีขึ้นนะครับจากความดันสูงและถ้าเราเป็นความดันสูงแล้วอาการลดลงเราควรหยุดกินน้ำใบหม่อนต้มนะครับและถ้าเกิดว่าเราขับรถกลางค่ำกลางคืนเรามองไม่เห็นทางนะครับเรากินน้ำใบหม่อนต้มผสมด้วยมะนาวเพียงครึ่งซีกนะครับตอนหลังอาหารเย็นหรือก่อนนอนนะครับอาการตาพร่ามัวจะไม่มีอีกต่อไปแต่เราจะกินประมาณนะครับ3 มื้อหรือ 3 วันอาการตาพร่ามัวก็จะไม่มีเลยครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับจะนำเสนอสิ่งดีๆและได้ประโยชน์อยู่เป็นประจำเลยครับ2สิ่งนี้นะครับกินได้เดี๋ยวผมจะกินให้ดูนะครับ